สวัสดีค่ะ อีฟ พัชรธิดานะคะ เป็น Managing Director แล้วก็ดูแลในส่วนของงาน Creative แล้วก็ Branding ค่ะ ค่ะสำหรับ Loyalty Ad Program นะคะ ก็จะเป็นบริการการสร้างการจดจำการรับรู้ การสร้างความน่าเชื่อถือ ตลอดจนการส่งเสริมให้เกิดการเห็นคุณค่าแบรนด์ จนไปถึงการสร้างความจงรักภักดีกับแบรนด์ โดยที่เราเนี่ยจะมีการใช้เทคโนโลยี เพื่อเข้าถึงแล้วก็ สร้างการจดจำอย่างเป็นธรรมชาติ และมีความแม่นยำถึง 100%ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของ Loyalty Ad Program แบรนด์ของเรานะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ในการทำให้ลูกค้าเนี่ยเริ่มจดจำแบรนด์ของเรา หลังจากที่จดจำแบรนด์ของเราแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเกิดความชอบไปจนถึงเกิดความเชื่อถือ แล้วก็เห็นคุณค่าในแบรนด์ของเราจนเกิดการซื้อสินค้า เมื่อหลังจากนั้นเมื่อมีการซื้อสินค้าแล้วเนี่ยเวลาเขาอยากซื้อสินค้าชนิดนั้นๆก็จะนึกถึงแบรนด์เราเป็นอันดับแรก ซึ่งนี่ก็คือวัตถุประสงค์ทั้งหมดของเราค่ะสำหรับรายละเอียดของแพ็กเกจนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาดำเนินการทั้งหมด 12 เดือน โดยที่รายละเอียดของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็น Media Content มี Ad Model แล้วก็มีการทำ ad ให้ถึง 5 ad หลังจากนั้นก็จะมีการส่ง report ให้กับลูกค้าตลอดค่ะสำหรับจุดเด่นของ Loyalty Ad Program ของเรานะคะ ก็มีจุดเด่นอยู่หลาย ๆ อย่างเลย แต่ว่าหลัก ๆ เนี่ยก็จะเป็นการสร้างการจดจำให้กับลูกค้าทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแบรนด์ รวมถึงทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อถือแบรนด์ของเรามากยิ่งขึ้น เมื่อมีความเชื่อถือเกิดคุณค่า แล้วก็สร้างการจดจำได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการบอกต่อ จนสามารถทำให้ธุรกิจสามารถเพิ่มยอดขาย แล้วก็เกิดการซื้อซ้ำในที่สุดค่ะ บางคนอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่า target group ของเราที่เราบอกเนี่ยเราสามารถเก็บได้จากที่ไหนบ้าง target ของเราเนี่ยสามารถเก็บและมีความแม่นยำถึง 100%เก็บได้จากแทบจะทุกแหล่งในอินเทอร์เน็ตเลยไม่ว่าจะเป็นอีเมล เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือแม้กระทั่งเป็นพวก Marketplace เช่น Shopee Lazada ข้อมูลส่วนนี้ค่ะจะเป็นข้อมูลของกลุ่ม Target ของเราที่เราสามารถเก็บได้ และทำให้เกิดการยิง ad ไปสู่กลุ่มนั้นได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะ ในส่วน workflow หรือการทำงานของเรานะคะ เริ่มแรกเองเราก็จะมีการเก็บ personal identity ก่อน คือดูว่าธุรกิจเนี้เป็นธุรกิจแบบไหนประเภทไหน และกลุ่มเป้าหมายของเราควรจะเป็นใคร ตรงนี้ค่ะเราจะเริ่มจากวิเคราะห์ตั้งแต่แรกคือการทำ personal identity เลย หลังจากที่เราทำ personal identity แล้วค่ะ ก็จะมีการทำ PR หรือทำ news คือการเขียน article เขียนบทความเพื่อที่เราจะเผยแพร่บทความนั้นๆลงไป แต่หลังจากที่เรามีการเขียนบทความนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะดูว่ากลุ่มเป้าหมายของบทความหรือ news ที่เราจะเอาไปลงนั้นนะคือกลุ่มเป้าหมายไหน เราจะเรียกขั้นตอนนี้ค่ะว่า quality targeting คือการกลุ่มเป้าหมายที่มีคุณภาพที่เหมาะกับ personal identity ที่เราทำไว้ณตอนแรก ซึ่งหลังจากที่เรามีการ group target เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการทำเป็น brand model ขึ้นมา brand model ตัวนี้เองเนี่ยจะส่งผลไปถึงขั้นตอนที่ 5 คือเราก็จะมีการยิง ad ออกไปอย่างเป็นธรรมชาติทำให้ ad นั้นอะไปโผล่ในช่องทางที่กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจะสามารถเห็นได้ แล้ว ad นั้นก็จะ run ออกไปอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็แม่นยำ 100%นั่นเอง